กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเจ้าขา ผู้ที่อยู่ทางใกล้และกะทางไกล ทางใต้และกะทางเหนือ ในประเทศและกะต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ที่กำลังรับชมคลิปของผู้ข้าอยู่ตอนนี้พี่น้องจ๋า มื้อนี้พัชชาสิพาเข้าช่อ ช่อนาคเนาะพี่น้องเนาะ ช่อนาคพี่น้องจ๋า เฮ็ดบายศรีงานบวชพี่น้องจ๋าเนาะ เฮ็ดบายศรีงานบวช มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องจ๋า ว่าสิเข้าช่อนาคออกมาได้งามส่ำใดเนาะจ้า บายศรีช่อนาค พอดีมีลูกค้าเพิ่นมาสั่งบายศรีงานบวชเนาะพี่น้องเนาะ บายศรีงานบวช พัชชาก็เลยสิเฮ็ดเป็นบายศรีช่อนาคให้ลูกค้าเนาะจ้า เป็นบายศรี เพิ่นเอาแค่ชั้นเดียว เพิ่นบอกเป็นงานบวชเล็กๆเนาะจ้า แต่ในใจพัชชาก็อยากให้เพิ่นเอาสามชั้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่งบประมาณเพิ่นบ่เพียงพอ เพิ่นบอกว่าเฮ็ดงานน้อยๆ ก็เลยชั้นเดียวก็สิจัดให้สวยๆจ้ะ อันนี้พัชชาได้เตรียมอุปกรณ์ไว้เบิดเลยเด้อจ้า บ่ว่าสิเป็นห่อนิ้วบายศรีประยุกต์เนาะจ้า หรือว่าสิเป็นปากนาค งอนนาค พัชชาได้เปียไว้เรียบร้อยแล้วเด้อจ้า พัชชาสิมาเข้าช่อให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า เพราะว่าการเปียนี่ก็บ่ได้ยุ่งยากเนาะพี่น้องเนาะ พัชชาก็เคยพาเปียไปหลายอันแล้วเนาะ แต่เวลาเข้าช่อหลายๆคนเข้าบ่แน่น เข้าบ่สวย และก็เข้าบ่งามเนาะ มาเบิ่งมาชมนำกันเลยจ้า อันดับแรกพัชชาก็สิเปีย ตัวนี้ความทั้งเบิดแปดกลีบเด้อจ้ะ ที่พัชชาเปียลงมานี่แปดกลีบ ส่วนตัวนี้หกกลีบจ้ะ ตัวนี้จะเป็นงอนนาคจ้ะ หลังจากนั้นก็เอาตัวหกกลีบวางทับตัวแปดกลีบจ้ะ ลดหลั่นกันลงมานิดนึงจ้ะ เอาตามความสวยงามเลย หลังจากนั้นใช้ใบตองห่อจ้ะ ใช้ใบตองห่อแนวนี้เลยจ้า จัดให้หน้านาคตรงก่อน หน้านาคคือบ่อยากตรง เพราะว่าถ้าเฮาใช้แม็กแม็กลงไปก็บ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าใบตองหนา ฉะนั้นเฮาต้องใช้ตัวห่อนี่แหละเข้าซอยเนาะจ้า ดึงแน่นๆจ้ะ เวลาเปียลงมาแนวนี้ นี่ ดึงแน่นๆ แล้วก็แม็ก แม็กหลายๆลูกจ้ะ หน้าหลังเด้อจ้ะ นี่จ้ะ พอแม็กเสร็จเรียบร้อย บัดนี้เฮาสิมาเฮ็ดหน้านาค เป็นหยังจั่งเฮ็ด เฮ็ดเพราะว่าให้มันมีมิติพี่น้องจ๋า เพราะพัชชาจะติดตานาคใส่อยู่ พับเป็นสามเหลี่ยมประกบเข้าจ้ะ นี่จ้ะ แม็ก เข้าช่อนาคแต่ละช่อก็จะเปลืองลูกแม็กแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เปลืองลูกแม็กแน่ ส่วนเกินนี่ก็ตัดถิ่มจ้ะ นี่ อีกข้างหนึ่งก็คือกันจ้า เข้าขวาซ้ายเด้อจ้า พับเป็นสามเหลี่ยมแล้วเข้าขวาซ้าย นี่จ้ะ แม็ก แล้วก็ตัดส่วนเกินออก นี่ พอได้แบบนี้หลังจากนั้นเราก็จะเฮ็ดคอนาค คอนาคนี่พัชชาก็จะเปีย โอ้ ลืมปากนาคก่อนพี่น้องจ๋า เวลาใส่ปากนาคเนาะ เปียทั้งเบิดสามอัน และหันหน้างามๆ นี่เข้าไปแนวนี้จ้า หันทางบ่งามนี่ออกจ้ะ ใช้แม็กแม็กลงไป แล้วก็เปีย ดึงให้แน่นจ้ะ เวลาเฮาเปียนะ ดึงให้แน่นจ้ะพี่น้องจ้า นี่ แม็กลงไปหลายๆ ลูกเลยจ้า นี่ หลังจากนั้นเฮาก็เปียคอนาคลงมาเรื่อยๆ บัดนี้พี่น้องจ้า คอนาคนี่พัชชาจะเปียมาทั้งเบิด 12 กีบเด้อจ้า เปียลงมาเรื่อยๆ พี่น้องจ๋า เอาความยาวตามที่เราต้องการ และก็ตามความเหมาะสมเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ต้องสั้น 2 4 6 8 10 12 ตอนนี้เข้าครบทั้งเบิด 12 อันแล้วเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากนั้นพัชชาก็สิเข้าช่อเนาะจ้า โดยการใช้ลูกนิ้วบายศรีประยุกต์เนาะ อันนี้พัชชาได้ห่อไว้แล้วเนาะจ้า โดยการห่อด้วยริบบิ้นสีเขียวอ่อนเนาะจ้าพี่น้องจ้า เลียนแบบสีธรรมชาติเนาะ ก็คือสีใบตองอ่อนเนาะจ้า ก็เข้ามาธรรมดา นี่จ้ะ ลวดนี่ให้เฮางะออกแนวนี้เด้อจ้า จ่างออกให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเวลาเฮาเข้าช่อเนาะจ้า มันต้องมีแนวฮองพี่น้องจ๋า เวลาเฮาเข้ามันจะได้ง่ายเนาะจ้า เพราะว่ามันจะหนักตรงหัวนาค เวลาเฮาเข้าช่อแบบนี้เนาะจ้า ฉะนั้นพัชชาก็เลยต้องหาตัวฮองไว้เนาะ เอาหยังก็ได้เด้อมาฮอง บ่จำเป็นต้องเป็นผ้าโตกเด้อจ้า จากนั้นเฮาก็เข้าช่อแบบนี้มาเรื่อยๆ แม็กลงมาหน้าหลังจ้ะ ตัวตั้งยอดบายศรีเฮ็ดยัง บอกสามีเกาโฟมให้พี่น้องจ้า เมียเป็นคนเข้าช่อบายศรี เรื่องโฟมยกให้สามีเบิดเลยเฮ็ด นี่จ้ะ มันน่าสิมีแม็กหม่องแบบใส่ได้สองแถวเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยรู้สึกว่าเคยเห็นในติ๊กต็อกเขาเจ้าไปซื้อมาจากไสเนาะ แม็กใส่ได้สองแถว คือใส่ลูกแม็กได้สองแถวเลยนะพี่น้องจ๋า มันก็จะโอเคแน่ เวลาเฮามาใช้งานมันก็สินานเบิดหั้นนะพี่น้อง แถวเดียวแป๊บเดียวเบิด แป๊บเดียวเบิดหั้นนะ ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์บอกข้อยแหน่เด้อ มันมีบ่แม็กที่ใส่ลูกได้สองแถว ทีละสองแถว สองแถวนะ ประมาณนี้ เรียงลงมาเรื่อยๆ มื้อนี้พัชชาบ่ได้เฮ็ดนิ้วหลายดอกพี่น้องจ๋า พัชชาเฮ็ดแม่ 11 เด้อจ้า ตามที่เคยบอกเนาะ งานมงคลจะเป็นเลขคีกเบิดเลยจ้ะ บายศรีของพัชชาถ้าเป็นงานมงคล แล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ละหม่องแต่ละเปิงบ่คือกันเนาะจ้า พัชชาก็ถือฮีตถือคองตามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่า คีกอยู่คู่หนีเนาะจ้ะ งานบวชงานแต่งพัชชาลงท้ายด้วยเลขคีกเบิดจ้ะพี่น้องจ้า นิ้วบายศรีนะเนาะ ย้านแต่ละหม่องเพิ่นเฮ็ดบ่คือกัน พัชชาก็บ่กล้ามาแนะนำว่าต้องเฮ็ดแนวนี้แนวนั้นเด้อจ้า ไผสิเฮ็ดตามพัชชาก็ได้ บ่ตามก็บ่เป็นหยังเด้อจ้าพี่น้องจ้า มึงลวดบาดมือเมื่อกี้นี่ ตัดลวดคมโพด ดึงเข้าแน่นๆ เวลาเฮาไปประกอบจั่งบ่หลวมบ่ยานเนาะจ้า สังเกตลวดพัชชาสิบ่เอาติดกันเด้อ ลวดสองเส้นนี่ สองเส้นนี่มาจากหงอนนาค แล้วก็ตัวนี้เด้อจ้า ตอนนี้ก็นิ้ว 11 แล้วเนาะจ้ะ เป็นนิ้วสุดท้ายเนาะจ้า พี่น้อง เวลาเข้าช่อแม่บายศรีนี่ บ่ว่าสิเป็นบายศรีหยังก็ตามเนาะ ส่วนมากจะพบเห็นได้คือบายศรีประยุกต์พี่น้องจ๋า นิ้วบายศรีประยุกต์หลายๆ คนเข้านี่ สิเห็นทางข้างแนวนี้บ่งามเด้ ถ้าเห็นทางข้างโซ เหมือนกันกับฮอยห่อที่บ่สุดนะ ต้องให้เป็นแนวนี้พี่น้อง อย่าให้ทางข้างโผล่ออกมาเป็นฮอยห่อบ่สุดบ่ได้เด้ บ่สวยเนาะ หลังจากนั้นมันเกินออกมาแนวนี้ พัชชาก็จะตัดลวดออกเด้อจ้ะ สิบ่เอาไว้เลย นี่ สิบ่เอาไว้เฮ็ดมูลเฮ็ดมังจ้ะ ตัดออกแล้วก็ห่อใบตองจ้ะ เก็บชิ้นงาน นี่จ้ะ ตัดส่วนเกินออกจ้ะ จ้ะ พอมันได้เป็นรูปทรงนี้ เฮาจัดนิ้วบายศรีให้เสมอกันพี่น้องจ๋า ปิ้นดอกพุดให้ไปทางเดียวกันเด้อจ้า บ่แม่นอันหนึ่งหันข้าง เรียงนิ้วบายศรีให้เสมอกันเลย หลังจากนั้นเราค่อยมาดัดงอจ้ะ ตรงช่วงนี้งอโค้งให้เป็นตัว S เด้อพี่น้องเด้อ เพราะมันมีลวดอยู่นี่ แล้วก็หักคอนาคลงไปเลยจ้ะ หักคอนาคคือกันกับหักคอปลาค่อนี่จ้า <laughs> นี่พี่น้องจ๋า มันแอ่นแนวนี้ หลังจากนั้นตัวนี้จะเป็นปากนาค ให้หักลงมาจ้ะ หักลงมาแล้วก็หักให้มันงอแนวนี้จ้ะ จ้ะ นี่ หงอนก็งอขึ้นแนวนี้จ้ะ อันนี้ก็โค้งขึ้นแนวนี้จ้ะ จบ พัชชาจะบ่งออย่างมากมายจ้ะ แล้วก็หักคอนาคให้ลง นี่ ง่ายบ่พี่น้องจ๋า ช่อนาคของพัชชา หน้านาคมันคืออยากแน่นเนาะตัวนี้ มันเข้าไปพิลึก ตรงนี้พัชชาไว้ติดตาจ้ะ สาเหตุที่เฮ็ดหน้านาคไว้ติดตาใส่สองหม่องเนาะจ้ะ เป็นจั่งใดพี่น้อง สวยงามบ่เจ้าคะ ติชมเข้ามาเด้อจ้า ว่าสวยงามหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ ช่อนาค บายศรีงานบวช วันอาทิตย์พัชชาจะประกอบเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็วันศุกร์ พัชชาเฮ็ดไว้ เพราะว่ามันแล้วแล้วเฮาก็สบายใจนะพี่น้อง พัชชาก็มีวิธีจัดเก็บอยู่ แล้วแล้วเฮาก็สบายใจ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบอกขอบใจพี่น้องป้องปายที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า ผิดพลาดอันใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า